ลูกสองขวบเบื่อข้าวมากเลยทำไงดีเอ้าเบื่อข้าวนะคะเนาะสองปีเอาจริงจะต้องบอกเลยว่าเรื่องเป็นเรื่อง basic พื้นฐานมากเลยนะ baby ที่อายุหนึ่งปีจนถึง สองสาม ขวบนะคะเนาะเนื่องจากว่าคือหนึ่งเด็กในวัยนี้ค่ะความธรรมชาติของเขาคือจะเป็นเด็กที่ ขี้เบื่อแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่เดิมๆซ้ำๆจำเจ ดังนั้นคือถามว่าเออแล้วเราจะงัดเทคนิคอะไรมาสู้กับลูกนะคะแม่โบก็จะไกด์ให้เป็นสามเทคนิคนะคะแต่คุณแม่จะต้องเอาไปปรับใช้นะคะในบ้านของคุณแม่นะคะเนาะว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงมันถึงจะ work สามเทคนิคนั่นก็คือว่าหนึ่งเทคนิคที่ทำให้น้องค่ะมีความสนุกในการกินข้าวเด็กในวัยนี้ชอบความสนุกชอบอะไรที่แบบว่ามีความว้าวมีการแปลงร่างดังนั้นสองปีนะคะคุณแม่อาจจะต้องมีการที่อ่ะทำอาหารที่อายุตัวอย่างเช่นเบื่อข้าวผัดก็อาจจะต้องเป็นแบบพวก feel มักกะโรนีพวกเส้นพวกแซนด์วิชหรืออะไรต่างๆนะคะที่มันมีความที่แบบแปลกต่างแตกต่างไปจากเดิมแล้วก็เวลาที่แบบจัดอาหารให้น้องทานอาจจะต้องมีแบบ สองสาม เมนูให้นางมีความรู้สึกว่าฉันได้เลือกเออฉันชอบไข่เจียวอ่ะฉันชอบแบบ ต้มจืดหรืออะไรพวกนี้ค่ะคือไข่ตุ๋นอะไรพวกนี้ค่ะคืออาจจะต้องแบบเปิดโอกาสให้นางได้มีความรู้สึกว่าเออฉันได้มีสิทธิ์เลือกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะต้องมีการที่แบบจัดพวกจานชามแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นส่วนตัวของเขาแล้วก็ให้เขาค่ะได้มีโอกาสเลือกใช้นะคะเนาะจานชามช้อนส้อมด้วยตัวของเขาเองเปิดโอกาสให้เขาได้กินนะคะด้วยตัวของเขาเองคือเอาง่ายๆคือให้เขาค่ะได้มีส่วนร่วมในการจอยทำกับข้าวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เด็ดผักก็ให้เขาเด็ดเลยเละตุ้มเป๊ะไม่เป็นไรปอกไข่ก็ให้เขาปอกเลยจะเละคามือก็ได้ไม่เป็นไรหรือว่าตีไข่ค่ะจะตีแบบสาดมาใส่หน้าใส่ผมก็ได้ไม่เป็นไรคือเอาเท่าที่เขาแบบได้ ได้เลอะยิ่งเยอะประสบการณ์แล้วเขาก็จะ enjoy แล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าภูมิใจที่เขาได้ทำกับข้าวให้ตัวเองกินแล้วก็ให้พ่อแม่กินด้วยดังนั้นคือก็ยังคงใช้กรอบในเรื่องของการที่ทำให้เรื่องกินค่ะเป็นเรื่องน่าสนุกเนาะอืมแล้วก็สองนะคะเนาะบรรยากาศในการกินต้องเอื้อนะคะเนาะที่จะทำให้น้องค่ะ enjoy ในการกินข้าวบรรยากาศก็ยังคงเน้นย้ำว่านั่งกินข้าวด้วยกันหลายๆคนปู่ย่าตาทวดนะคะหรือว่าลูกพี่ลูกน้องนั่งกินข้าวด้วยกันเลยเพื่อที่ให้เด็กค่ะมีความรู้สึกว่าคนนั้นก็หยิบกินคนนี้ก็หยิบกินคนนั้นก็ตักคนนี้ก็ลูดผักเขาจะมีความรู้สึกว่าน้ำลายไหลอยากจะกินตามและอีกอย่างคือเวลาที่แบบเห็นปู่ย่าตายายนะคะนั่งกินข้าวบนโต๊ะเดียวกันนะคะเขาจะเลียนแบบเลียนแบบการกินนะคะยกตัวอย่างเช่น เห็นคุณยายตักไข่ก็อยากจะตักไข่ตามเห็นคุณยายลูดผักก็อยากจะลูดผักตามแบบนี้เป็นต้นบรรยากาศในการกินที่ดีจะเอื้อให้เขาค่ะกินได้ enjoy มากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องบอกว่าเวลากินค่ะควรที่จะแบบกินไปด้วยคุยกันไปด้วยยกตัวอย่างเช่นอ่ะหนูอ้ำคำนึงอ่ะแม่อ้ำเป็นไงบ้างลูกโอ้ชอบไหมคุยอะไรพวกนี้ค่ะคือสามารถที่จะคุยกันได้ในระหว่างที่กินข้าวได้นะคะเนาะแต่ว่าผู้ผู้ใหญ่บางคนก็จะบอกว่าอย่าคุยกันตอนกินข้าวนะเดี๋ยวมันจะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆถ้าเทคนิคการที่เราค่ะจะมัดใจเด็กนะคะจะต้องมีการกินไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยอ่าหรือว่ากินไปด้วยแจกรางวัลไปด้วยแจกสติกเกอร์อ่ะกินหนึ่งคำได้สติกเกอร์หนึ่งตัวกินสองคำได้อีกได้อีกแบบนี้ค่ะมันจะเป็นการที่ เพิ่มแรงเสริมเชิงบวกนะคะทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะทำสิ่งนี้เดิมๆซ้ำๆซ้ำอีกแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็อันที่สามคือไม่ว่าจะใดๆก็ตามแต่ต้องมีการกินแบบมีวินัยกินมีวินัยในที่นี้ก็คือว่ากินนั่งกินข้าวบนโต๊ะนะหรือว่านั่งกินข้าว วงล้อมกินข้าวแล้วแต่วิถีชีวิตของเราและให้เวลากินข้าวแค่ครึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาทีเพราะถ้าเกินกว่านั้นเขาจะเล่นเขาจะไม่โฟกัสการกินดังนั้นคือนั่งกินข้าวสามสิบนาทีนะคะก่อนที่จะกินข้าวถ้ากินน้อยจริงๆอาจจะต้องมีการที่แบบพาไปเล่นกิจกรรมอื่นๆยกตัวอย่างเช่นสองปีพาไปวิ่งเล่นพาไปลากรถพาไปทำอะไรก็ได้ที่รู้สึก enjoy ก่อนนะคะเนาะแล้วก็เล่นจนเหนื่อยแล้วมานั่งกินข้าวนั่งกินข้าวให้เวลาแค่สามสิบนาทีถ้ากินครบสามสิบนาทีกินหมดโบกมือชโยพร้อมกันแต่ถ้าสมมติสามสิบนาทีนี้นะคะ ไม่ยอมกินหรือว่าอมหรือคายหรือปฏิเสธก็จะต้องเก็บแล้วก็บอกว่าครบเวลาแล้วทีนี้พอเก็บและครบเวลาแล้วเราจะต้องมีการที่ให้เด็กได้เรียนรู้ว่าถ้าทำดีจะได้รับรางวัลแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ทำตามเงื่อนไขก็อาจจะต้องโดนตัดสิทธิ์ยกตัวอย่างเช่นหนูกินข้าวไม่หมดอาจจะไม่ได้เล่นของเล่นหนูกินข้าวไม่หมดมื้อเย็นอาจจะไม่ได้พาไปเดินเล่นสวนแล้วนะลูกแบบนี้เป็นต้นเพื่อให้นางรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องรับผิดชอบต่อการกินของตัวเองนะแบบนี้เป็นต้นอันนี้ก็คืออาจจะพอช่วยได้ก่อนกินอาจจะต้องแบบงดนมงดขนมเพราะว่ามันจะไปรกกระเพาะลูกกระเพาะลูกเล็กคือเด็กอะแบบขวบสองขวบเนี้ยค่ะคือกินข้าวแค่แบบมื้อละสิบคำอาจจะมากกว่านั้นทัพพีกว่าๆเงี้ยค่ะก็คืออิ่มแล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาค่ะได้กินนมหรือว่าได้กินขนมได้กินอะไรที่มันรกกระเพาะหรือกินผลไม้แล้วมันรกกระเพาะ <coughs> เขาก็จะกินอาหารได้ลดน้อยลงดังนั้นก็คือเอาไปปรับดูตามนี้เลยค่ะคุณแม่ค่ะหรืออาจจะมองหานะคะเนาะผลิตภัณฑ์นะคะเนาะที่มีส่วนช่วยเจริญอาหารให้กับเด็กที่มีการศึกษาว่าช่วยเจริญอาหารก็ยกตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่มีไลซีนเป็นส่วนประกอบนะคะเพราะว่าไลซีนเองค่ะมีการศึกษาว่าถ้าเอามาให้เด็กที่เบื่ออาหารนะคะหรือว่ากินข้าวยากนะคะเนาะทานต่อเนื่องเนี้ยค่ะแล้วติดตามผลก็จะเจอว่าน้องอะค่ะคือมีความอยากอาหารเจริญอาหารกินข้าวได้เพิ่มมากขึ้นอ่าก็ลองดูได้แต่ถ้าสมมติว่าลูกของเรานะคะเอ่อเป็นเด็กที่ มีโรคประจำตัวยกตัวอย่างเช่นเป็นโรคซีดหรือว่าโรคใดๆที่อาจจะมีผลต่อการกินหรือตัวเล็กน้ำหนักตัวน้อยอันนี้อาจจะต้องว่าไปคุยกับหมอนิดนึงนะคะวางแผนในเรื่องของการกินร่วมกันอ่าแบบนี้นะคะ